เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ลูกสาวใหม่ นอนสบายแล้วเขาอะ แบบนี้จะสะดวกกับเรา พอขนเยอะปุ๊บ เอาทิ้งเลย เขาจะรู้สึกว่าจะเล็กไปหน่อยต้องเอา 60 คูณ 70 หรือ 80 เซน ถุงนี้ 60 คูณ 60 สั้นไปหน่อย แพ็คนึงมี 10 ชิ้น ที่รัสเซีย 120 รูเบิล ประมาณ 60 บาท สบายสะอาด กริ๊ก คันเก่าขนเต็ม ทั้งขนทั้งดิน เพราะเขาออกไปข้างนอกเลย สองตัว อีกตัวบางทีเขาจะมานอนที่นี่ ปูเผื่อไว้ ถ้าโซฟาเราไม่ค่อยได้นั่ง บางทีลูกสาวเขามานั่ง เราก็เอามาปูตรงนี้ เอามาปู ปู บางทีเขามาลับเล็บ เพราะว่าขนนะนี่มันเป็นผ้าเนาะนี่ ข้างบนก็ต้องเอาผ้าปู ทีลูกสาวขึ้นไปนอนขน เลี้ยงแมวต้องทำใจ มันเป็นปกติของเขา เอามาบอกเพื่อนๆว่าดีจริงๆแบบนี้ ใช้เสร็จทิ้งเหมือนเด็กเลยแบบนี้เนาะ เด็กก็เหมือนกัน ลอง ต้นไม้ที่หน้าต่าง รับแสงแดด